ครอยากรู้วิธีในการดูแลหน้าของผมตามผมมาเลยดีกว่าครับ ผลิตภัณฑ์ของ New ที ที ซี ของยี่ห้อ Amberly มานะครับ จะเจอเป็นสบู่แบบนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เป็นรูปทรงที่ต้องบอกเลยว่าเป็นคล้ายๆกับรังผึ้งแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลย
อื้อหือกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับอันนี้ขัดหน้าได้บอกเลย นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวล้างหน้าให้ดู
ต้องบอกเลยนะว่าที่แรกคือหน้าแบบ อืมหน้าแบบไม่ได้ว้าวขนาดนี้ พอใช้เสร็จปุ๊บหน้าแบบ ดูเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ ก็ดีครับ คือเมื่อกี้หน้าผมดูหยาบกร้านตอนนี้คือหน้าเด้งมาก ดีกว่าครับ เป็นเซรั่มของยี่ห้อ Amberly นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากพรีเมียม ที่มีสารสกัดจากสารสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ แล้วก็ช่วย ในการที่เพิ่มความชุ่มชื้นตลอดทั้งวันนะครับ เก็บจับน้ำให้กับเซลล์ผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอย ทำให้ฟื้นฟูกระชับหน้าเด้งเหมือนเด็กเลยนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมผิวอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงมาทาเลยดีกว่าว่าเซรั่มตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นเอ่อเซรั่มตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นหน้าเป็นครีมของเซรั่มน่าสนใจเหมือนกันนะครับ อืม เป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เหนอะหนะสักเท่าไหร่นะครับ ใครมีอาการแพ้ก็สามารถ ใช้ได้นะเพราะว่าตัวนี้นะครับ ไม่มีสารพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่แต่งกลิ่นด้วยนะ Day Cream กันบ้าง ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ บวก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 ด้วยซ้ำไปนะครับ สามารถพูดง่ายๆคือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างผมเดี๋ยวนี้ต่อขับมอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกนะครับ โอเคอยู่อยู่เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อครีมกันแดดเพิ่มนะครับ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระรวมถึง หน้าผมในกระจ่างใส แล้วก็ที่สำคัญที่สุด นะครับ ไม่ต้องไปซื้อครีมกันแดดเพิ่มด้วยออกมาว้าวมากๆ เป็นหยอดแบบนี้นะครับ ขออนุญาต ให้ดูสดๆเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับ เนื้อครีมออกมาดูบางเบา ขออนุญาตทานะครับ ปกติผมจะคนผิวง่าย ผิวแพ้ง่ายนะครับ เนื้อครีมออกมาดูไม่เหนอะหนะนะ แล้วก็ซึมซาบเร็วสู่ผิวนะครับ อืม หลายคนถามว่าแล้วก่อนนอนผมใช้อะไรนะครับ ต้องผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ กรีน เออนิวทรีซีเหมือนเดิม อันนี้เป็นตัว Night Cream นะครับ ตัว Night Cream เนี่ยเขาบอกว่าช่วยให้กระจ่างใส ลดเรือนฝ้ากระจุดดำได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือให้หน้าชุ่มชื้นตลอดทั้งคืน ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Amberly ต้อง ครบเครื่องเรื่องผิวหน้านะครับ จริงๆเลยนะครับ ใช้ดีทุกตัวเลย ผมมีโอกาสได้ใช้ตั้งแต่เซรั่มนะครับ สบู่ดีท็อกซ์รวมถึงกันแดด แล้วก็ night cream ด้วยใช้ดีจริงๆครับ ยังไงก็หาซื้อดูผ่านแอปพลิเคชัน Shopee หรือไม่ก็ติดต่อกันที่ Facebook ชื่อ Amberly Skincare กันนะครับ